สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเด้อ สุผู้สุคน สุหม้องสุบ่อนนะครับ วันนี้วันที่เก้าเป็นวันพระนะครับผม ท้องฟ้า ครึ้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือมหาราชนะครับ ตรงนี้ตรงข้างบนนี้จะเป็นที่ ที่คนจะขึ้นถ่ายลง ถ่ายรูป เห็นไหมครับผม ข้างบน เดี๋ยวรอโอกาสหน้า โอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อจะขึ้น ให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ชม ชมแม่น้ำเจ้าพระยาไปก่อนนะครับ ฝั่งทางพุ่นจะเป็นท่าวังหลังนะครับ วังหลังโรงพยาบาลศิริราช ไปทางพู้น ทางพู้นก็จะเป็นวัดระฆัง โน้นที่เหลียวเห็นอยู่ เป็นวัดระฆังนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเรือด่วนเนาะ เรือด่วน เรือด่วนเนาะ ช่วงนี้มันก็เงียบนะพี่น้องนะ เงียบเพราะว่ามันช่วงโควิดไง มันก็เงียบนะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตอนแลงๆอยู่กรุงเทพมหานครเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ท้องฟ้าก็ตอนนี้เวลาหกโมงแล้วครับ หกโมงแลงเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราช ไทย อ่า ที่มองเห็นน่ะก็จะเป็นวัดระฆังเนาะ วัดระฆังโฆสิตารามเนาะ ไปทางโพ้นก็จะเป็นวัดอรุณ วัดพระแก้วเนาะ วัดโพธิ์ ผู้ใดที่เคยได้มาเที่ยวแถวบริเวณนี้ก็อาจสิรู้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ฝากขอบคุณเด้อ ฝากติดตามนะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามผู้ติดตามใหม่และติดตามเก่าเนาะ ขอขอบคุณลุงป้าน้าอาหลายๆ ให้คำแนะนำเนาะ ตอนนี้เราก็รอเรือข้ามฟากอยู่เนาะ ก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เรือกำลังมาเนาะ บรรยากาศ ตัวนั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชเด้อพี่น้องเด้อ โรงพยาบาลศิริราช ก็สิข้ามไปทางพุ่นล่ะพุ วังหลัง เพราะว่าพักผ่อนอยู่ทางพุ่นเนาะ ก็จะเป็นเรือลากพี่น้อง เรือลาก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง นี่เนาะ วัดระฆัง ซูมมาใกล้ๆเลยพี่น้อง เรือกำลังเข้ามาเนาะ เรือเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แต่ก็ขอขอบคุณฝากติดตามเนาะ ขอขอบคุณน้าเพิ่นที่อยู่ต่างประเทศแหละท้องฟ้าครึ้มๆ ครึ้มๆ กำลังเข้ามา ถอยก่อนพี่น้อง เนาะ เรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากก็คนหนึ่งก็สามบาทห้าสิบพี่น้อง คนละสามบาทห้าสิบเนาะ เพราะว่าสิ ข้ามไปข้ามมาก็สามบาทห้าสิบ มันจะมีโต๊ะ นั่งกินข้าว อ่าเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณเด้อคนที่เข้ามาติดตามเนาะขอขอบคุณขอขอบอกขอบใจ